สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เช้าวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสภาพอากาศในช่วงวันหยุดยาวนะครับก็คือวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สิบสอง ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับถือว่าเป็นวันหยุด เดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงนะครับบางพื้นที่มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะในช่วง ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับจะมีในส่วนของฝนเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลกันนะครับ ในช่วงวันหยุดยาวพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับ ถ้าดูในช่วงเช้าของวันเสาร์นะครับก็คือวันนี้นี่ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนน้อยอยู่นะครับภาพรวมนะครับ โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนมากหน่อยก็จะเป็นในส่วนของทางด้านภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกภูเก็ตตรังกระบี่โซนนี้นะครับ แล้วก็แถวตะวันออกนะครับจันทบุรีและตราดนะครับนี่คือในช่วงเช้าของวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์ที่สิบนี้นะครับพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็พอช่วงเที่ยง ก็เป็นในส่วนของภาคใต้นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่ตรังนะครับพัทลุงนะครับสงขลา หาดใหญ่ยะลานราธิวาสนะครับปัตตานีรวมทั้งนครศรีธรรมราชนะครับระนองพังงามีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ในช่วงเที่ยงของวันเสาร์นะครับ แล้วก็ ตะวันออกนะครับระยองจันทบุรีและตราดรวมทั้งสระแก้วนะครับ ฝั่งตะวันตกนี่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากแล้วก็กาญจนบุรีนะครับส่วนอีสานฝั่งนี้จะเป็นอุบลราชธานีแล้วก็นครพนม มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในช่วงบ่ายเข้ามาอีกนิดนึงนะครับก็ช่วงประมาณบ่ายนะครับ ก็จะเห็นฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นโซนนี้นะครับ แถวจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัด กาญจนบุรีนะครับสุพรรณบุรี อุทัยธานีกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ราชบุรีเพชรบุรีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ชุมพรนะครับ สุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับนครศรีธรรมราช ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ ทางด้านตะวันออกนี้จะเป็นระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ ส่วนภาคเหนือขึ้นไปถึงกำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์อุทัยธานี แล้วก็แถวภาคเหนือตอนบนนะครับเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้เพชรบูรณ์พิจิตรนะครับขอนแก่นบางส่วนแล้วก็ อีสานตอนบนนะครับบึงกาฬสกลนครนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายนะครับบ่ายวันเสาร์ แล้วก็ภาคใต้นี่ฝนเยอะเลยนะครับภาคใต้ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับไล่มาตั้งแต่ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ ตรังพัทลุงนะครับ ชุมพร แล้วก็ จนถึงภาคใต้สามจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตรงนี้วันเสาร์นะครับ พอช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นก็ยังคงเป็นโซนทางภาคใต้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังหาดใหญ่ยะลานราธิวาสนะครับ แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับราชบุรีกรุงเทพ สุรินทร์อุบลราชธานีนะครับนครสวรรค์ แล้วก็เชียงใหม่นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็จนกระทั่งช่วงหัวค่ำนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับรวมทั้ง มุกดาหารอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วนะครับชลบุรี ระยองจันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นภูเก็ตกระบี่นะครับภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงนี้นะครับ ช่วง ค่ำคืนนี้อีสานตอนบนมีลุ้นฝนดึกๆนะครับในวันนี้นะวันเสาร์ แล้วก็จนกระทั่งถึงช่วงเช้าตรู่ก็ยังคงเป็นโซนอีสานตอนบนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับไม่ว่าจะเป็น อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬนครพนมนะครับกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระยองจันทบุรีตราดสระแก้วนะครับ แล้วก็ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ระนองพังงาภูเก็ตตรังนะครับแล้วก็ สงขลานะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนตรงนี้ ในช่วง เช้านะครับเช้าวันอาทิตย์ แล้วก็ดูช่วงสายวันอาทิตย์นิดนึงนะครับพอช่วงสาย ระยองจันทบุรีตราดนะครับระยองจันทบุรีตราดมีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็ ภาคใต้ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับตรัง ระนองพังงาภูเก็ตตรังสตูลนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็จังหวัดตากนะครับ แล้วก็หนองคายบึงกาฬนะครับ นี่คือในช่วง สายนะครับพอช่วงประมาณเที่ยงนะครับฝนก็เริ่มกระจายตัวเข้ามานะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ตรังพัทลุงนะครับ สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็ทางด้านตะวันออกระยองจันทบุรีตราดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทางด้าน ทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรี แล้วก็จังหวัดตากนะครับ แล้ว ก็ราชธานีนะครับ อุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับแล้วก็สกลนครนครพนม แล้วก็อุดรธานีนะครับ ฝั่งนี้เพชรบูรณ์นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ นี่คือในช่วงวันอาทิตย์ประมาณเที่ยงนะครับวันอาทิตย์ประมาณเที่ยง แล้วก็ พอช่วง สิบหกนาฬิกานะครับช่วงหัวค่ำ เชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านนะครับแพร่อุตรดิตถ์แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับ อุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับ สุรินทร์โนนดินแดง ระยองจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็ กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็กำแพงเพชรจังหวัดตากนะครับ แล้วก็เชียงใหม่ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร แล้วก็ สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานี แล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรัง พัทลุงสงขลานะครับ ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับโดยเฉพาะ โซนทางด้านยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับสีเข้มนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ ตรงนี้ในช่วง หัวค่ำนะครับแล้วก็อีสานตอนบนตอนล่างแล้วก็ฝั่งภาคเหนือนะครับแล้วก็ไปดูดึกๆนะครับ ไปดูช่วงหัวค่ำ อีสานนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับ รวมทั้งหนองบัวลำพู แล้วก็กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ ยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามบุรีรัมย์ ปราจีนบุรีนะครับกรุงเทพฉะเชิงเทราสระแก้ว พระนครศรีอยุธยานนทบุรีลพบุรีสระบุรีนะครับพิจิตรกำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับ แล้วก็อุตรดิตถ์พะเยาเชียงใหม่นะครับเชียงราย ภาคใต้ด้านล่าง แล้วก็ พอช่วง อ พอช่วงดึกๆนะครับพอช่วงดึกๆก็จะมีกลุ่มฝน ในโซนทางด้าน ฝั่งนี้นะครับอุบลราชธานีนะครับ อุบลสุรินทร์ กาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ดยโสธร อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ รวมทั้งฝั่งนี้นะครับสระแก้ว จันทบุรีตราดนะครับสระแก้วปราจีนบุรีจันทบุรีตราด แล้วก็ลพบุรีนะครับ เพชรบูรณ์น่านนะครับน่านพะเยาเชียงรายนะครับสีเข้มนะครับรอบดึกช่วงดึกคืนวันอาทิตย์ต่อเนื่องเช้าวันจันทร์นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกนะครับระนองภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับ จนกระทั่งถึงช่วงเช้าของวัน จันทร์นะครับยังคงเป็นโซนนี้นะครับแถว อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับระยองจันทบุรี แล้วก็จังหวัดตากนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตรงนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่สิบสองวันแม่ แล้วก็พอดูช่วงสายๆนะครับ อีสานตอนบนอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับ นครพนม อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ระยองจันทบุรีตราดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ตรัง แล้วก็จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงรายน่านนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็พอช่วง บ่ายนะครับช่วงบ่ายไม่ว่าจะเป็นแถวนี้นะครับช่วงบ่าย แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ฝั่งอีสานนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็ ลงมาอุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญ แล้วก็มาถึงในส่วนของภาคกลางนะครับลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ระยองจันทบุรีตราดนะครับสระแก้วนะครับ แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนนะครับ บ่ายวันที่สิบสองการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ แล้วก็ พอช่วงหัวค่ำนะครับ ก็ยังคงเป็นโซนทางด้านอีสานนะมีโอกาสเกิดฝนตกเยอะนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ศรีสะเกษอุบลราชธานี กาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีนะครับแล้วก็จันทบุรีตราด อุทัยธานีนะครับชัยนาท พิษณุโลกนะครับพิจิตรนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับ ก็เป็นในส่วนของภาพรวม แล้วก็พอดึกๆอุบลราชธานีอำนาจเจริญกาฬสินธุ์นะศรีสะเกษนะครับยโสธร มุกดาหารสกลนครนครพนมนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้แล้วก็ภาคตะวันออกต่อเนื่องภาคกลางนะครับ ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นครศรีธรรมราชนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับมาแชร์กับท่านผู้ชมขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ